สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมวิทรานและคุณแคนอติรุจครับ
ครับ
เราสองคนนั้นจะมาเปิดโลกภาพยนตร์ใบใหญ่ใบนี้สู่สายตาของคุณผู้ชมทางบ้าน ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ 11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับแคนครับเรายังคงถ่ายทำภาพยนตร์อยู่ที่โรงภาพยนตร์สุดหรูอลังการงานสร้างนะครับกับ
ครับ
One Ultra Screens ซึ่งเป็นโรงภาพยนตร์ที่เขาบอกว่าเมื่อเข้ามาแล้ว หลังจากชมภาพยนตร์แล้วมันได้ประสบการณ์ Immersive Experience
ครับ ใครที่อยากได้ Exclusive มากกว่าเดิมนะครับ ที่นี่เขามีโรง Smooth as Silk Premier Cinema นะครับ ซึ่งโอ้โหที่นี่สุดยอดมากๆหรูหรามากๆ ที่นั่งก็สบายมากๆนะครับ ที่ One Ultra Screen นี้ด้วยครับ
แน่นอนครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับแคนพอเข้าไปแล้วเนี่ยพอเราเอนปุ๊บเขาจะมีทั้งหมอนและผ้าห่มมาให้ แล้วก่อนเข้าไปเนี่ยบรรยากาศในการรอระหว่างเข้าชมภาพยนตร์ที่ private lounge ของเขามีขนมมาเสิร์ฟด้วยครับ
ครับ
แน่นอนครับ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ สามารถมาอย่างสะดวกสบายเดินทางผ่าน MRT นะครับที่สถานีลุมพินีนะครับ ออกที่ประตูหมายเลข1กดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น 5 ครับ
ใช่ครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ดูได้ผ่านทาง Facebook One Ultra Screen นั่นเองครับ เอาละครับ เปิดรายการของเราช่วงแรกวันนี้มีข่าวสารทั้งแวดวงบันเทิงและภาพยนตร์มาฝากกันนะครับ
ใช่ครับ
ดูกันเลยครับ ในช่วง Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังสุดคุ้มดูได้ทุกเรื่องทุกวันทุกสาขาที่ Major Cineplex สมัครได้แล้วที่ Line at Major Group
เริ่มเคาน์ดาวน์ก่อนวันเข้าฉายจริงสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Superman ซึ่งจะเป็นการเปิดเฟสแรกของค่าย DC ที่เขาเรียกกันว่า Gods and Monsters
Being a child,
ซึ่งแน่นอนเมื่อหัวเรือใหญ่ของ
I loved
DC อย่างเจมส์กันนั้นลงมือทั้งกำกับการแสดงและ
the period of Superman. It was a time when I was starting to understand what movies were.
เขียนบทเอง ก็ต้องมี ความพิเศษที่ทำให้ฉบับล่าสุด นี้แตกต่างจากภาพยนตร์ Superman ที่เราคุ้น
I know what I want to talk about. I had been trying to crack it for years.
เคยกัน โดยผู้กำกับเจมส์นั้นได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารออนไลน์ของประเทศญี่ปุ่น
This character is noble and he's beautiful. We love the opportunity to play with the incredible DC library.
ว่าซูเปอร์แมนของเขา นั้นได้รับ แรงบันดาลใจ จากภาพยนตร์ดีกรีรางวัลออสการ์ด้านเทคนิคพิเศษของประเทศญี่ปุ่นอย่าง Godzilla Minus One ซึ่งฉายในปี 2023 โดยในซูเปอร์แมนเขาได้พยายามผสมผสานสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์อย่างไคจูในเรื่อง พร้อมทั้งหุ่นยนต์ สุนัขบินได้และซูเปอร์ฮีโร่ตัวอื่น และอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่ถอดมาจากเรื่อง Godzilla Minus One คือการถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นมนุษย์ เช่นเดียวกับซูเปอร์แมนฉบับของเขาจะมีองค์ประกอบมนุษย์เป็นรากฐาน โดยเขามักจะย้ำสม่ำเสมอในบทสัมภาษณ์ต่างๆ ว่าฉบับนี้จะเป็นซูเปอร์แมนที่มีความเมตตาอันเป็นพื้นฐาน เป็นซูเปอร์แมนที่สร้างความหวังใหม่ และมีทัศนคติเชิงบวกอีกด้วย ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าซูเปอร์แมนในฉบับของเจมส์กันจะออกมาเป็นอย่างไร แต่แค่ดูทีเซอร์แล้วก็เห็นถึงสีสันสดใสซึ่งแตกต่างจากฉบับก่อนๆอย่างสิ้นเชิงซูเปอร์แมนฉบับเจมส์กันมีกำหนดฉายในวันที่ 11 กรกฎาคมปีนี้ค่ะ
Madonna is a material girl who made it through the wilderness to become one of the most enduring icons and entertainers of all time.
ดูท่าทางภาพยนตร์ชีวประวัติ ของราชินีเพลงป๊อปอย่างมาดอน น่าจะเปลี่ยน ทิศทางมาเป็นรูปแบบซีรีส์จำกัดตอน และฉายทาง สตรีมมิ่งยักษ์ใหญ่
Her fame has endured for decades.
อย่าง Netflix แทน หลังจากโปรเจกต์ภาพยนตร์ถูกพับเก็บไปตั้งแต่ปี
Unique ability to fascinate the media
2023 แม้ว่าเรื่องของนักแสดงยังไม่ได้ถูกเปิดเผย
with her music,
เนื่องจากอยู่ในขั้นตอนการเตรียมงาน
music videos,
แต่ซีรีส์เรื่องนี้ได้คว้าผู้กำกับชอนเลวีแห่ง
controversial publicity.
Deadpool and Wolverine และยังเป็นผู้อำนวยการสร้างซีรีส์อย่าง Stranger Things มานั่งแท่นกำกับการแสดงอีกด้วย ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ และถือว่าเป็นการล้างกระดาน
There is so much more to Madonna than meets the eye.
เริ่มใหม่ เพราะก่อนหน้านี้ฉบับภาพยนตร์ไปถึงขั้นตอนการคัดเลือกนักแสดงแล้ว
She is an astute businesswoman and an inspirational
ผ่านการออดิชั่นร้องรำทำ
Madonna believes the Queen's adolescent years
เพลงที่เข้มข้นจนคว้าจูเลีย การ์เนอร์นักแสดงดาวรุ่งจากซีรีส์เรื่อง Ozark มาแสดง แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าในฉบับซีรีส์นี้เธอยังจะหวนกลับมารับบทเป็นมาดอนน่าหรือไม่ โดยเส้นทางการเป็นไอคอนระดับโลกและราชินีเพลงป๊อปของมาดอนน่าก็ยังเป็นเรื่องที่แฟนๆ
Madonna didn't start underarms or makeup girl.
นั้นให้ความ
She studied dance and went to
สนใจนับตั้งแต่เธอลาออกจากมหาวิทยาลัย
and moved to China to Sunday.
และขึ้นเครื่องบินไปนครนิวยอร์กเพื่อตาม ความใฝ่ฝัน
She was a
อยากเป็นนักร้อง
dancer who graduated from high school on Connecticut dreams from her peers.
โดยมี เงินติดตัว เพียง 35 เหรียญสหรัฐกับการคร่ำหวอดในวงการเพลงที่มีกว่า 46 ปี มาดอนน่าเป็น ศิลปินหญิงที่
Madonna traveled to Paris, France to perform at the Olympia Theatre to promote her new album.
อัลบั้มมียอด ขายสูงที่สุดในประวัติศาสตร์กว่า 400 ล้านแผ่นทั่วโลก และยังได้รับการเสนอ ชื่อเข้าหอ
People managed to secure seats
เกียรติยศ Rock and Roll ในปี
concert
2008 อีก ด้วยค่ะ
that lasted 45 minutes.
มาแล้วจ้ากับทีเซอร์ของภาพยนตร์แอนิเมชันภาคต่อ Zootopia ซึ่งงานนี้นอกจากจะเป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งระหว่าง 2 ตัวละครหลักอย่าง Judy Hopps และ Nick Wilde ซึ่งให้เสียงพากย์โดย Ginnifer Goodwin และ Jason Bateman คนเดิมแล้ว ภาคนี้ยังต้อนรับตัวละครใหม่อย่าง Gary the Snake ซึ่งให้เสียงพากย์โดย Ke Huy Quan นักแสดงดีกรีรางวัลออสการ์จากเรื่อง Everything Everywhere All at Once ค่ะ โดยภาคนี้จูดี้และนิกต้องพบกับความอลหม่านเมื่อ Gary the Snake ได้มาเยือนซูโทเปีย และเพื่อไขคดีนี้พวกเขาต้องแฝงตัวไปที่ส่วนต่างๆของเมืองที่ผู้ชมนั้นไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นหนองบึงของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกึ่งน้ำ เนินทรายทะเลทรายอันกว้างใหญ่ โดยนิกและจูดี้จะพบกับเพื่อนใหม่มากมาย นอกจากนี้ซูเปอร์สตาร์ชาคีรายังกลับมารับบทเป็นนักร้องสาวเกอร์เซลอีกครั้ง พร้อมกับลุคใหม่เพลงใหม่และแน่นอนท่าเต้นใหม่ด้วยค่ะ ภาคต่อนี้เขียนบทและกำกับโดย Jared Bush ผู้กำกับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Encanto โดย Zootopia ภาค 2 นี้มีกำหนดฉายในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าข้อมูลข่าวสารดีๆ แบบนี้นะครับ ติดตามกับเราสองคนได้ทุกสุดสัปดาห์นะครับในช่วง
ครับ
Celluloid Beat ของรายการเซลลูลอยด์ครับแคน
พักกันแป๊บเดียวฮะ ช่วงหน้ามีเรื่องราวแนวสยองขวัญกันบ้าง Bring Her Back สักครู่เดียวครับ